สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล คลิปนี้มาทักทายกันตามปกติค่ะนะคะ ฟังเสียงพิณเสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์พูดไปจมไปเนาะ ทักทายสบายดีนะคะ มาฟังเสียงพิณเสียง แคนเบาๆ ตอนแรกแม่ดุษณีก็ว่าจะขึ้นไลฟ์สด ทักทายเพื่อนๆเราเวลาก็ เวลามีแต่ไม่สะดวก รอคนใดคนหนึ่ง เหมือนกับว่าเราหัดใหม่เนาะขึ้น ทำชั่วโมงใหม่ก็ไม่ใช่ เวลานี้ก็เวลาว่างค่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดมานานหลายวัน มันเหมือนกับว่ามันรบกวนประสาทขึ้นมาก็ต้อง ไลฟ์สดมาก็ต้องมาจุ่มมา บ่นให้น้องๆเราฟังสนุกสนานกันไปเหมือนเคย แต่ทีนี้ว่าคลิปนี้พิเศษสักนิดนึง นั่งรออะไรสักอย่างหนึ่งให้ เพราะว่า ยังไงดีหนอ เดี๋ยวว่างๆเรามา อ่านคำคม เป็นคำทักทายกันดีกว่า กลับมาถึงบ้านถึงช่องก็ไม่มีอะไรก็นอกจาก ขึ้นมาทักทายกันในเมื่อเวลาเรามันไม่ตรงกันกับเพื่อนๆเราเนาะ หันหน้า ไปทาง ดอกไม้กลับมาเหี่ยวหมดเลย แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเป็นดอก ดูดิเขาเรียกต้นอะไรเอ่ย ดอกไม้สวยๆ ฟังเสียงพิณเสียงลำ มีคำคมอยู่คมหนึ่ง ถ้าไม่เริ่ม ก็เหมือน เดิมทั้งชีวิต ทำไปเถอะ วิ่ง ไม่ไหวก็เดิน เดินไม่ไหวก็คลาน ทำยังไงก็ได้ ให้เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ต้องไปเดิน เปรียบ กับใคร เอาที่เราไหวก็พอ ทักทายกัน ทักทายกัน ฟังเสียงพิณไป พอมาถึงบ้านเดี๋ยวก็ตอนเย็นเมื่อคืนนี้ก็กินยาแก้ปวดก็เผลอหลับ ก็จะเอาเช้าเข้าช่องนั้นช่องนี้ก็เพลินไปเอาลืมเวลาอีกเป็นนั้นว่าเราไม่ใส่ใจกับเวลาของเราเนาะไม่เป็นไร ขึ้นไม่ตรงเวลา ก็เลยสละเวลาทิ้งดีกว่า กลับไปบ้านเราก็ไปเที่ยวตามป่าตามดอย ทักทายกันค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะทำทักทายกันนิดๆหน่อยๆวันนี้ก็เป็นวันที่26ตรงกับวันพุธหรือเปล่าเนาะ ตรงกับวันพุธเอาทักทายกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ว่าเราไม่เงียบเนาะอย่างน้อยๆเราก็จะมีคลิปนี้ ส่งให้เจ้านาย ทักทายทักทาย ฟังเสียงพิณเสียงแคนนานแล้วไม่ได้ฟังพิณแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มันก็ เห็นเพื่อนๆน้องๆเราก็เอามาก็ฟังอยู่ประจำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปฟัง เปิดฟังเองสักนิดหนึ่งเสียงพิณเพราะๆหาเนื้อหาสาระไม่มีแต่ถ้าเนื้อหาสาระก็คือความคิดฮอดคิดถึงกันโอเคนะคะ เย็นๆหรือว่าบ่ายๆอาจจะเจอกันอีกรอบหนึ่ง พูดแบบนี้อีกแล้วแม่ดุดก็บอกเด็กบางคนบอก ตัวกันอยู่เรื่อยบ่ขึ้นก็อย่าขึ้นมันก็เป็นคำสัญญา ลมๆแล้งๆเนาะ คำสัญญาปากที่ไม่ผิดกฎหมายก็เบ้ากันไปคนเราถ้าพูดอะไรไปแล้วไม่รักษาคำพูด มันก็น้อยคนนักที่จะเชื่อถือได้ แต่คำพูดของ คนที่ทำ YouTube บางคนก็มาคอมเมนต์ไว้ พวกที่ทำ YouTube ไม่มีความจริงใจมีน้อยค่ะ คำที่ว่าไม่มีความจริงใจนะมีน้อย คนที่เขาถือสัจจะกับพวกเรานี่เยอะ รักษาสัจจะแต่บางคนพูดเหมือนว่าจริงจัง ไม่มีสัจจะ อะไรประมาณนี้ หากเราจะพูดอะไรไปมันก็เหมือนกับว่า ถือซะว่าลิ้นไม่มีกระดูกแล้วกันเนาะถือว่าเป็นคอนเทนต์ของใคร ก็แล้วกัน แม่ดุดก็ขึ้นมา ทำคลิปนี้รอเวลาเพื่อนๆน้องๆหรือว่าลูกหลานเขาตื่นไงรอเวลาปกติจะเดินทางไป ถึงบ้านแล้วป่านนี้ยังรออยู่ เขาเลิกงานดึกไง เขาเลิกมาเกือบตี 5ก็ต้องรอเขา ไม่รู้นะบ่าย 3 โมงถ้าเขาไม่ตื่นไม่อะไรก็ แม่ดุดก็จะไม่ปลุกหรอกก็จะ กลับบ้านสวีวีวีไม่ เสร็จก็ไม่เป็นไรเที่ยวหน้าก็ยังมีโอกาสเข้ามาใหม่ เพียงแต่ว่ารอเวลา ใส่ซิมมันใส่ผิดไง และไม่กล้าถอดออก เสียงพิณเพลงนี้นะเพราะดี ให้กำลังใจครูบาอาจารย์เนาะ เสียงพิณนี่ดอกอันนี้ ขาวๆไม่ใช่ดอกกระดาษนะคะ เป็นดอกไม้อะไรเนาะ เพื่อนๆเราหลายคนมีหลายช่องเอาออกมาให้ดู แต่พี่ดุจจำไม่ได้ไงว่าดอกอะไร สีขาว <coughs> ดอกสวยด้วยนะ สดๆ ไม่รู้ว่าดอกอะไร ขึ้นสองช่อสองดอก ใครจะว่าแม่ดุษณีบ้าก็บ้าเนาะ ลงจากตรงนี้แล้วลงคลิปตรงนี้ กินกาแฟก็จะนอนรออีกประมาณ2 ชั่วโมง ครูฟิล์มไม่ตื่นแม่ดุจก็จะกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะนัดทางบ้านไว้เจอกันไม่เกิน6 โมงเย็น แห่กันร้อน ไม่มีสาระอะไรหรอกคลิปนี้ ทำคลิปเต็มๆ8 นาทีส่งให้เจ้านาย โอเคนะคะ ขอบคุณอย่างมากมาย เสียงพิณสดๆ ไม่ติดลิขสิทธิ์ ใช้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ใช้อีกเครื่องหนึ่งมาประกอบ โอเคค่ะ